เนี่ยเก่งเรื่องวิวเรื่องอากาศเรื่องสภาวะแวดล้อมอยู่แล้วครับแต่ถ้าหากว่าเราเอามาถ่ายพวก vlog หรือถ่ายคนเนี่ยอันนี้อาจจะต้องผ่านแอปก็ลอง สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานนะครับกับมือถือย้อนยุควันนี้มาพบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยยังไหวหรือเปล่านะครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าไปหามือสองมาใช้นะครับกำลังคิดๆอยู่ว่าจะซื้อดีไหมหรือว่าซื้อรุ่นอื่นดีหรือเปล่านะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ประมาณสี่ปีแล้วนะครับที่ออกมานะครับส่วน iPhone สิบเอ็ด ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าตัวนี้จะเป็นที่นิยมนะครับตัวนี้มาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับแล้วก็หน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมาพร้อมกับแรม สี่ จิกความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ แล้วก็ไปจบที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกส่วนกล้องหลังเป็น สาม ตานะครับกล้องหลังเลนหลักนะครับก็ สิบสอง ล้านนะครับทุกเลนไม่ว่าจะเป็น telephoto เก้าสิบสอง ล้าน ultra wide เก้าสิบสอง ล้านนะครับจะต่างกันที่รูรับแสงเท่านั้นเองนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มา สิบสอง ล้านที่สเปคคงจะไม่พูดมากครับเราไปดูกันที่การใช้งานจริงๆดีกว่านะครับเริ่มกันที่ Facebook นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับการทัชนะครับก็ลื่นไหลดีนะครับส่วน Twitter นะครับก็ใช้งานได้ดีแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดภาพเปิดวิดีโอนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะครับสีสันยังคงคมชัดตามสไตล์ของ iPhone นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูนะครับสียังสดอยู่เลยครับสามารถที่จะขยายได้นะครับผมจะพยายาม test แอปที่ทุกๆคนใช้กันบ่อยที่สุดให้ดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แอปของ Instagram หรือว่า ไอ จี ที่เราเข้ากันทุกวันนะครับเรื่องของการเปิดรูปเปิดวิดีโอการพิมพ์ ดี เอ็ม คอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับอันนี้ test แล้วผ่านนะครับแต่ที่ยังยี่ยักเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับคือสัญญาณของผมมันอาจจะไม่ได้แรงพอนะครับมันก็เลยจะทำให้ตัวฟีดเนี่ยมันกระตุกนะครับแต่ถ้าหากว่าสัญญาณเน็ตแรงๆเนี่ยเราลองว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับส่วนแอป Lazada ตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามือถือรุ่นนั้นนะครับมันแรมหรือว่าตัว ซี พี ยู ไม่ถึงเนี่ยเนื่องจากว่าข้อมูลของหน้าเว็บหรือว่าหน้าแอป Lazada เนี่ยมันเยอะนะครับถ้าหากว่าแรมไม่ถึง ซี พี ยู ไม่ถึงเนี่ยมันกระตุกแน่นอนหรือว่ามันรันภาพเปิดภาพไม่ได้นะครับแต่จากที่ test เจ้าตัวนี้สามารถเปิดภาพได้ตามปกติเลยนะครับอีกแอปหนึ่งแอป TikTok ในยุคนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม TikTok ยังได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าแอปที่เราเปิดกันทุกวันนะครับติดกันไถฟีดตลอดวันตลอดคืนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม test โดยการปัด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 ยังไงก็คือไม่ติดเลยครับไม่มีสะดุดเลยสำหรับแอปของ TikTok สามารถผ่านปัญหาตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าเราจะคลิกเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์นะครับหรือว่ากดติดตามสำหรับคนที่ follow ตัว TikTok อยู่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องของผมด้วยนะครับ TikTok ช่องเราก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็อีกแอปหนึ่งนะครับที่ ดูกันแน่ๆนะครับ นั่นคือ YouTube นะครับที่เราเอาไว้ดูหนังดูซีรีส์ดูรีวิวดูอะไรก็แล้วแต่เหมือนที่ทุกคนกำลังรับชมวิดีโอนี้กันอยู่นะครับ อันนี้ก็เปิด test ให้ดูนะครับ เป็น test ของ iPhone สีเหลืองนั่นเองนะครับ อีกแอปหนึ่งขออนุญาตเปิดให้ดูนี่คือแอปตัดต่อ Luma Fusion หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่แอปนี้เป็นแอปของทางด้าน iPhone iPad นะครับทำงานได้เสถียรมากนะครับ จากที่ลอง test ใครสายตัดต่อนะครับ ก็ลองไปใช้ดู ส่วนเรื่องของ KineMaster ใครที่กังวลว่าจะตัดดีไหมรับรองว่าซื้อไปเลยครับ ลื่นแน่นอนจะมือ หนึ่ง มือ สอง iPhone สิบเอ็ด ใช้ได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ก็ผมจะ test วิดีโอให้ทุกคนดูนะครับ เรื่องภาพเนี่ย มันจะออกแนวมืดนิดนึงนะครับ เนื่องจากรูรับแสงของเขาไม่ได้กว้างมากนะครับ และสิ่งที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ ในภาพในวิดีโอนี้มันเหมือนกับที่ตาผมเห็นจริงๆเลยนะครับ รวมถึงภาพที่ผมเดินถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันสั่นไม่มากเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเอามาถ่ายงานวิดีโอเนี่ยนะครับ สามารถรับได้เลยแหละนะครับ ใครรับได้ไม่ได้ลองดูกันนะครับว่าโอเคหรือเปล่ากับสิ่งที่ตาเรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมถ้าผมใช้นะ ผมรับได้นะครับตัวนี้ แล้วก็เรื่องของสีสันอะไรเนี่ยยังสมจริงเหมือนเดิม iPhone เนี่ยเก่งเรื่องวิวเรื่องอากาศเรื่องสภาวะแวดล้อมอยู่แล้วครับ แต่ถ้าหากว่าเราเอามาถ่ายพวก vlog หรือถ่ายคนเนี่ย อันนี้อาจจะต้องผ่านแอปก็ลองคิดดูดีๆนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะเอามา test กัน นั่นก็คือเรื่องของเกมนั่นเองนะครับ ใครเล่นนะครับก็ดูไป แต่ถ้าใครไม่เล่นนะครับ ก็ดูเพื่อประกอบการพิจารณาก็ได้นะครับ ดูขำๆกันไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับ frame rate ได้ตามปกติเลยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับกราฟิก ส่วนเวลาที่เราเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ จากที่ผมสังเกตเนี่ย ถ้าเล่นนานมาก frame rate ก็มีแกว่งๆตกๆนิดนึงครับ เป็นธรรมดาของเครื่องที่เราเล่นในเวลานานๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก iOS หรือว่า Android ยังไงก็มีกระตุกมีหน่วงอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูภาพนะครับ ดูการเข้า fight ของ team fight ของ อาร์ โอ วี เนี่ย เวลาที่เราเข้า fight เนี่ยมันหลุดไหมนะครับ หลุดตำแหน่งหรือเปล่า หรือว่ากระโดดไปที่หนึ่งนะครับ หรือว่าปิ้งไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่จากที่ผมลอง test ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็เล่นด้วยเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ตัวเวลาเข้า team fight เข้าบวกเนี่ยมันไม่ได้กระตุกนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เราตี skill กับมันมากกว่านะครับ ที่ทำให้มันมีการหน่วงการ lag อันนั้นก็คือเราอาจจะโดน พิษภัยของคู่ต่อสู้ที่ stun เราไว้นั่นเองนะครับ มันอาจจะทำให้เรากลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับ มันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับว่าจากที่เห็นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากจะเล่นมือสองตัวนี้หรือว่าจะไปซื้อ iPhone สิบเอ็ด ก็ได้ ซึ่ง iPhone สิบเอ็ด ณ เวลาเนี้ยยังมีจัดจำหน่ายอยู่ที่หน้าช็อปหน้าร้านนะครับ หรือว่าที่ เอ็ม บี เค เนี่ยก็ยังมีจำหน่ายนะครับ จากที่เดิน survey ดูนะครับ ใครจะเลือกเป็น iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รุ่นที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ถ้าเป็นมือสองก็ประหยัดงบดี ที่สำคัญคือได้สามตานะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งสามเลนนะครับ เรื่องของกล้องวิดีโอนะครับ ใช้ ทำงานต่อยอดหาเงินก็ยังสามารถใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ใช้อยู่เป็นยังไงกันบ้างนะเวลานี้นะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ